สวัสดีค่ะผักกาดหอมสวีเดนค่ะ วันนี้จะพาพี่น้องมาเก็บ สะเดาฝรั่งหรือว่าอาร์คนะคะ เก็บเอามาลวกเข้าช่องฟิตไว้กินในฤดูที่มันไม่มีนะคะ ตอนนี้กำลังแตกยอดอย่างสวยงามเลยค่ะ ดงสะเดาฝรั่งของเราก็ต้องผ่านต้นยีนส์ไปนะคะ จ้านี่จ้าพี่น้องจ้ายอดกำลังอวบๆเลยค่ะ ฟินฟินฟินเรามาเก็บไปพร้อมๆกันเลยจ้า ไกลบ้างนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวจัดให้จ้ะ ยอดอวบมากเหมือนสะเดา บ้านเราเลยนะคะ ทั้งใบแล้วก็รสชาติด้วยค่ะ เหมือนเลยค่ะ เก็บสะเดาฝรั่งนี่มันต้องเป็นภาพมุมไกลค่ะ มันต้องโก่งงาเอา <laughs> ใครรู้จักโก่งงาบ้างคะ โก่งงาก็คือโน้มกิ่งนะคะ ตกใจเสื้อคลุมของตัวเองจ้าพี่น้อง เสื้อกันฝนนะคะ ดูหันไปปัดโท หมาคุณคิตเตอร์ ไม่เห่าอย่างเดียวนะพี่น้องหอนด้วย <laughs> คิดถึงเจ้าของเขานะ คุณคิตเตอร์ไปเข้างานกะบ่ายค่ะ เพราะว่าที่เขาเข้าไปเก็บแรดิชเขาบอกว่าเขาเข้างานกะบ่ายอาทิตย์นี้ ฟินจริงๆพี่น้องเอ๋ย เสียงนกจ้ะพี่น้อง เหมือนอยู่ในดงหิมพานต์ ยังมีต้นใหญ่อยู่ข้างกระท่อมน้อยนะ เยอะมากพี่น้องต้นสูง เรามาตัดแต่งกิ่งเขาแล้วก็ทำความสะอาดพื้นล่าง ขึ้นมาสวยมากใบอะนะ แต่ว่าต้นเขาสูงไง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมจ้ะ มางามงามจริงๆ ปีนี้จะเก็บไว้เยอะนะคะ ปีที่แล้วนี่เก็บไม่ทัน <laughs> นู่นนี่นั่น ทุกปีก็รกนะคะ จนน้องนกชนกนันบอกว่ามาป่าตรงนี้ทีไร ตะโกนหากันกับคุณเลมโบ้มองหากันไม่เจอค่ะ ปีแรกๆนี่แบบหาไม่เจอเลยนะพี่น้องมันรก <laughs> ค่ะ ลองย้อนคลิปไปดูขำๆกันค่ะ กงอา กงอา อุ้ยมาแล้วจ้าพี่น้องฝน ฝนฝน ห่วย กำลังฟินฟิน กำลังฟินฟินมาทำไมนี่ ห่วย เกิดมาเตี้ยพี่น้องจ๋า ดีนะไม่สอยมะเขือกินนะ พันเตี้ยและบึกบึน พันอึดพันเตี้ย <laughs> ไม่สวยแต่ถึกและบึกบึน <laughs> ลวกแล้วก็เอาไว้กินกับลาบปลาพี่น้องเอ้ยไปกันอดหลอด ยอดกำลังงามกำลังแตกกำลังป่ง เสียงฝนแต่ยังไงเราก็มีต้นไม้อยู่ แล้วก็มีเสื้อกันฝนอยู่จ้ะ นี่เขามีคู่แฝดอยู่เด้อค่ะ คล้ายๆกันแต่บ่ใช่นะจ๊ะพี่น้องกินไปตาเหลือกแน่ๆ อ้าวแล้วแล้วกันแล้วกัน ห่วยห่วยห่วย ยอดอ่อนมากจ้ะ หักดังโป๊ะโป๊ะเลย <coughs> ยิ่งเก็บยิ่งแตกจ้ะพี่น้องไม่ต้องห่วงนะคะ เขาจะแตกขึ้นมาอีกเยอะจ้ะ อันนี้ผักกาดหอมชอบแกงขี้เหล็กนะคะ แกงขี้เหล็กนี่แบบคล้ายกันเลยจ้ะ ฝนก็ตกพรำพรำ ยังมาร้องยืนงำระงมไปทั่วท้องนา เสียงนกจ้ะพี่น้อง นกสารพัดนก ธรรมชาติบรรยากาศ หลุดโลก <laughs> ชีวิตคนบ้านป่า ยอดอวบอวบ เหมือนคนเก็บนี่แหละ เสื้อกันฝนมา <laughs> ไม่ได้เดินลงไปเอา โหยอดนู้นฟินฟินเป็นห่วงโทรศัพท์จะเปียก ยิ่งเก็บยิ่งมัน ฝนตกก็ไม่ว่ากัน จ้า อยากจะบอกพี่น้องว่าต้นเตี้ยๆต่ำๆก็มีเยอะนะคะ ที่เราไม่เก็บ เพราะว่ากวางเข้ามากินถึงจ้ะ กวางเก็บเรียบเลยนะคะ แถวนี้เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูเด้อ ค่ะ เราก็ยื้อได้ เราโก่งงาได้ <laughs> โน้มกิ่งได้ แต่กวางเขาเอาไม่ถึงจ้ะ จ้ะ นี่นะคะ นี่เขาก็เด็ดยอดแล้วจ้ะ นี่ก็เด็ดยอดแล้วจ้ะ ค่ะ เนี่ย พวกเนี้ยกวางกินทั้งนั้นนะคะ คุณคิตเตอร์บอกว่าเห็นมาทุกเย็นเลย <laughs> กวางสามตัว พ่อแม่ลูกบอกมากินหญ้ากินไม้ กินใบมงใบไม้ กินต้นมงต้นไม้อยู่ที่สวนเปี่ยมสุขนะจ๊ะ มันอุดมสมบูรณ์เนาะ นี่แหละค่ะ เขากินแบบนี้แหละจ้ะ จ้ะ เราเป็นมนุษย์เราก็เอาสูงหน่อย ถือว่ากินอาหารชั้นสูงจ้ะ จ้ะ ในสวนเปี่ยมสุขมีสตรอเบอรี่ป่านะคะ เยอะนะตรงเนี้ย สตรอเบอรี่ป่าหรือว่าสมุลโทลนะคะ มีชื่อว่าสมุลโทล ปีที่แล้วมาเก็บให้แม่ย่าค่ะ แม่ย่าจะชอบ คนโบราณอ่ะ เขาก็จะชอบแบบว่าผลไม้ดั้งเดิมอย่างเงี้ยค่ะ เป็นผลไม้ป่า สมุลโทล สตรอเบอรี่ป่า บรรยากาศฟินมากจ้ะ แต่ว่าตอนนี้เปียกค่ะ <laughs> เสื้อกันฝนอยู่ตรงนู้น เสื้อกันฝนจ้ะพี่น้อง เหงาขนาดอะ เดี๋ยวโทรศัพท์ไว้ใต้ต้นเมเปิ้ลนะ จะไปเก็บมุมไกลจ้ะ เล็มๆหน่อย สดสะอาดสดสดกรอบๆจากสวน เอาละเนาะ เก็บภาพหน่อยจ้า เขียวเขียวเหลืองเหลืองจ้าพี่น้องจ๋า ค่ะนี่นะคะได้แล้ว ยอดสวยยอดอวบมากๆเลยจ้า นี่ก็เดี๋ยวจะเอาไปลวกแล้วก็แพ็คเอาเข้าช่องฟรีซไว้นะคะ เดี๋ยวจะมีเมนูต่างๆตามมา ต้นยีนส์ ของเรานะคะ แหมมันน่าจะเป็นแบบ ดอกสโหน่บ้านเราเนาะเหมือนเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เหมือนดอกสโหน่เลยค่ะ ดอกสโหน่ชุบไข่ทอดนะคะ แล้วก็แกง สะเดาฝรั่งหรือว่าสมมุติว่ามันเป็นแกงขี้เหล็กเนาะสมมุติได้จ้ะ สดชื่นสดชื่น บรรยากาศฝนตกจ้ะ คือความฉลาดก็มีเท่านี้แหละค่ะ เปียกก่อนแล้วก็มาใส่เสื้อกันฝนนะพี่น้อง โหตอนนี้ต้นยีนของเราทั้ง5ต้นกำลังบานเลยค่ะ นี่ต้นแรกนี่ก็ยังสวยอยู่จ้ะพี่น้อง แล้วเราก็ได้เจอต้นเล็กๆอีก6ต้นน่ะ <laughs> ปีหน้านี้คงจะสวยกว่านี้จ้ะ แต่ว่าปีนี้เราก็รอดูเขายังมีต้น ที่ยังไม่บานเต็มที่นะคะ ค่ะ ส่วนนี้ก็ด้านปลายนุ่นก็ยังไม่บานเต็มที่ สดชื่นมากๆเลยจ้าในบรรยากาศฝนฟ้าตก กับดอกยีนสีเหลืองๆนะคะ เหมือนดอกสโหน่บ้านเราค่ะ ตามด้วยยอดอักหรือว่ายอดสะเดาฝรั่งค่ะ เราจะเรียกมันว่าขี้เหล็กก็ได้นะ เพราะว่าเมนูเด็ดก็คือ แกงขี้เหล็กแน่นอนจ้ะก็ สรรพคุณแล้วก็ ค่ะสำหรับสรรพคุณแล้วก็คุณประโยชน์ต่างๆ เกี่ยวกับสะเดาฝรั่งนี่นะคะ ให้ติดตามไปชมทางช่องของแม่ขวัญสวีเดนนะคะ เสียงนกเขาจ้าพี่น้อง ได้ยินไหม ธรรมชาติสุดๆ ฝนตกมา 2-3 วันค่ะ สะอาดถึงจะอยู่ริมทางก็เถอะบ้านเขามันไม่ค่อยมีฝุ่นจ้ะ ไม่ได้ดูเลยนะเนี่ย เก็บตะกร้าหนึ่งแล้วเราจะกลับเข้าบ้านละ ยอดสวยมากด้านบนค่ะ เอาไม่ถึง ดูจ้ะ กำลังแตกยอดสวยงามเลยค่ะ ถ้าเราจะเก็บก็เก็บได้ ใช้ไม้สอยเอาค่ะ หรือเดี๋ยวคุณลัมโบ้มาเอาบันไดให้ แต่ว่าเราได้เก็บในสวนเปี่ยมสุขแล้วอะค่ะ สดชื่นสดชื่น ยอดกำลังงามเลยค่ะ ต้นนี้ต้นสวยด้วย ก็เรามาแอบทำความสะอาดพื้นล่างเอาไว้นะคะ จ้ะนี่ค่ะ เรามาแอบทำความสะอาดพื้นล่างเอาไว้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นดงตำแยฝรั่ง ค่ะ เพื่อที่จะ มีจุดรีวิวการเก็บสะเดาต้นนี้แหละ แต่ที่นี้ในสวนเปี่ยมสุขมันเยอะแล้วอะค่ะ เก็บง่ายกว่ากัน ต้นนี้ก็เลยมาเก็บภาพให้พี่น้องได้ชมจ้ะ ว่าเรายังมีต้นสวยๆงามต้นใหญ่มาก ค่ะ ยอดเขียวๆนี่ก็คือ fireweed นะคะ เดี๋ยวจะมีการเก็บ fireweed ด้วย เพราะว่าคุณแลมโบ้เขาอยากได้ เพราะว่ามันมีขึ้นมาจุด อ้วนๆอวบๆค่ะ กิเหล กิเหล กิเหลขึ้น กิเหลมาหาแม่เหรอลูก โอ้ มาดูสิ มา เร็วเร็วเร็ว อ่ะ โอ้ยคิดถึงเหรอลูก หนาวไหมหนาวไหมนอนบนกองฟาง ที่กระท่อมเลี้ยงสัตว์เดิมนะ ที่หลังคา พังๆอ่ะ